นี่แหละความภาคภูมิใจของพวกเรา คนรักบิวกิ้นมีทั่วโลก หนุ่มหล่อมากความสามารถ สรรเสริญนักข่าวมือถือ เมื่อบิวกิ้นปรากฏตัวในงาน NYAFF 2024 เป็นงานพรมแดงของ New York Asian Film Festival ชอบงานเนี้ย เพราะงานเนี้ยให้เกียรติน้องเขามาก ถึงขนาดขึ้นบิลบอร์ดใน Times Square แล้วเป็นข้อความตัวใหญ่เลยนะว่า บิวกิ้น Welcome to New York แถมแถมแถมแปะ IG ให้เสร็จสรรพ ช่วงเดินพรมแดง คือคนมารอเจอพระเอกตัวจริงเยอะมาก เรียกได้ว่า inter fan ไม่ว่าจะชาติไหน ทุกคนต้องรู้จักคำว่าบิวกิ้นหล่อมากทั้งสิ้น น้องเก่งมากครับ แต่ที่สำคัญน่ะน้องต้องขอบคุณตัวเองด้วยที่ไม่เคยท้อถอย พาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ ได้เล่นหนังอย่างที่ตัวเองตั้งใจ ได้เจอบทที่เหมาะสม แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่คอย support เสมอ เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่บิวกิ้นมี บวกกับโอกาสดีๆ ส่งบิวกิ้นมาถึงเทศกาลหนังในนิวยอร์กแล้ว ความสำเร็จอีกมากมายอ่ะมันรออยู่ไม่ไกลแล้วนะ ทั้งดีใจแล้วก็ยินดีมากๆด้วย สรรเสริญนักข่าวมือถือ